สวัสดีค่ะ กลับเข้าสู่รายการคุยข่าวเช้านะคะ ยังอยู่กับดิฉันชัชลัยเช่นเคยค่ะ และยังคงอยู่กับภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานั่นเองค่ะ ภารกิจของเราในวันนี้จะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 16 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดชุดปฏิบัติงานภายในศูนย์การเรียนรู้ โครงการฟาร์มต้นแบบหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาทำการปรับภูมิทัศน์เพิ่มความสวยงามในศูนย์การเรียนรู้ เพื่อเป็นสถานที่ในการให้ความรู้ในการส่งเสริมอาชีพต่างๆ และยังเป็นที่พักผ่อนตามธรรมชาติที่อยู่ในพื้นที่เขตเมือง ณ ตำบลเสดียง อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ จังหวัดเพชรบูรณ์นั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 43 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดกำลังพล ร่วมกับอำเภอศรีนครินทร์ผู้นำชุมชน และประชาชนจิตอาสาในพื้นที่ดำเนินการปรับภูมิทัศน์บริเวณถ้ำสุมโน ให้มีความสะอาดเรียบร้อยร่มรื่น สวยงาม ณ ถ้ำสุมโนหมู่ 1 ตำบลบ้านนา อำเภอศรีนครินทร์ จังหวัดพัทลุงนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 13 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดผู้แทนหน่วยเข้าร่วมพิธีเปิดงาน เทศกาลกินปลาพาเที่ยวแก่งกระจานประจำปี 2565 โดยแก่งกระจานเมืองแห่งความสุข เพื่อเป็นการส่งเสริมวัฒนธรรม และแสดงออกถึงความเป็นอัตลักษณ์ของประชาชนในพื้นที่อำเภอแก่งกระจาน โดยมีนางวันเพ็ญมั่งศรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี รักษาการราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี เป็นประธานในพิธีเปิด และหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดเพชรบุรี ร่วมเป็นเกียรติในพิธี ณ ที่ว่าการอำเภอแก่งกระจาน อำเภอแก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรีนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนและพบกันใหม่สวัสดีค่ะ